ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง ฮ้านเหมือนฟ้า
สวัสดีครับมาเบิ่งบรรยากาศครับ
บันดาล หอบฝันเมารถมา
บรรยากาศเช็คซาวด์ครับ
ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ผมยืนงงหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง ฮ้านเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ผมยืนงงหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเบิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้าอา ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมพี่น้องทางวาปีปทุมพี่น้องจากไกลจากไกลครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางควบคู่กับเครื่องดื่ม M150 ครับไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับทั้งหน้าประตูครับเพิ่นแจกมาพี่น้อง แจกมาแล้ว เก็บซอยๆกันเด้อพี่น้องเด้อครับขวดเปล่าครับใส่กระเป๋ากลับไปทิ้งที่ถังขยะก็ดีครับแต่เนื่องจากขณะนี้เวลาทำการแสดงครับของทีมงานครับก็จะถึงเวลาทำการแสดงกันแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับเดินทางมาถึงแล้วเดินในกันได้เลยขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีวันนี้ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับที่เดินทางเข้าสู่หลังเวทีครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับเวทีของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจากนี้ครับเราก็จะได้นำทางคณะกรรมการผู้หลักผู้ใหญ่ครับขึ้นสู่เวทีเพื่อเข้าสู่การกล่าวเปิดงานสำหรับค่ำคืนนี้ครับมือก่อนมือว่านขีดงานครับเปิดทำการแสดงยูว่าปีครับจากว่าปีครับไปทาง ชัยภูมิจากชัยภูมิวกมาว่าปี ครับขอบคุณความหักความแพงขอบคุณการต้อนรับจาก FC แฟนคลับครับผมในช่วงเวลาต่อจากนี้ครับก็กราบเรียนกับท่านพิธีกรในพิธีการพร้อมด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ครับผมขึ้นสู่เวทีเพื่อนำเรียนท่านประธานเข้าสู่การกล่าวเปิดงานเมื่อท่านกล่าวเปิดงานเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยจากนี้ก็จะเป็นการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงในลำดับต่อจากนี้ก็มอบเวทีไปยังท่านพิธีกรในพิธีการครับผม
เสียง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 จากเวทีแสดงสดของ อมตะนิรันดร์การหมอลำ 42 ปี ที่อยู่กับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับวันนี้เราม่วนซื่นโฮเซลกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณท่านไพรัตน์โตสวัสดิ์อธิบดีศาลปกครองจังหวัดขอนแก่นที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ยกช่อฟ้าในวันนี้ในช่วงสายๆนะครับขอบพระคุณท่านตุลาการท่านผู้พิพากษาตุลาการท่านวัชรากรฉันทะนะครับซึ่งเป็นลูกหลานเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่น้องชาว บ้านหนองไผ่นะครับตำบลหวายของเรานะครับเป็นผู้พิพากษาวันนี้ท่านให้เกียรติเหลือเกิน
เช็คซาวด์แล้วก็ ลงมาขายเสื้อครับ
ขอบคุณท่านพันตำรวจตรี พันตำรวจโทประกิต จันราชนะครับวันนี้ท่านพันตำรวจโทอุทิศ
เข้าแถวครับเข้าแถวเลย
ปนาโสนะครับและคณะทีมงานตำรวจจากสปต.นาข่านะครับขอบคุณต้นดอกเงิน
เข้าแถวครับเข้าแถวครับ แถวเลยครับ
ทั้งหมู่ 7 หมู่ 16 ขอบคุณบัตรทุกใบนะครับสามไม่สำขอบพระคุณญาติพี่น้องนะครับญาติมิตรชาวตำบลบ้านหวาย
เข้าแถวครับ
ขอบคุณพี่น้อง ในส่วนของ ที่อุดหนุนบัตรแข็งทั้งหลายนะครับพวกเราขายบัตรล่วงหน้า ขอบคุณแฟนๆของชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เอื้อนไหม
ยุทธ
จัดแถวเดียวครับ
นา ขอบพระคุณทุกท่านนะครับเอฟเฟกต์ด้วยครับเปิดเอฟเฟกต์ด้วย วันนี้คณะกรรมการขอใช้เวลา ซีนสั้นๆนะครับที่จะออกมาขอบคุณพี่น้องทุกภาคส่วนที่พวกเราได้มีงานในวันนี้ในเทศกาลมหาสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2568 ขอบคุณ บัตรทุกใบนะครับพี่น้องที่หลั่งไหลกันมานะครับเป็นเช่นขอบคุณนะครับถนนอาจจะคับแคบหน่อย สังกะสีที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ครับเป็นการล้อมน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องเพื่อพวกเราจะได้ร่วมกัน เงินทุกบาททุกสตางค์ครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะเอาไปสร้างนะครับศาลาการประเรียนหลังใหม่ อลังการงานสร้างขอบคุณจริงๆไม่มีคำบรรยายเลยขอบคุณจริงๆครับผม ขอ กราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจหายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี ขอบคุณแฟนทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำหนองไผ่ เอาไว้ ช่วยเป็นแรงใจ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
อย่างนี้